เรียนท่านประธานกรรมการ คณะกรรมการทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวปัญชลิดาโสหา ครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น ผู้ขอรับการประเมิน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สาขาชีววิทยา ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ ขออนุญาตนำเรียนประวัติโดยย่อ ดิฉันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่อยู่ปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่ สองเก้าสาม หมู่ สิบสอง ตำบลหนองกุงธนสาร อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกชีววิทยา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และจบการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกชีววิทยาศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงเรียนหนองนาคำวิทยาคม อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ด้านวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ และอุทิศเวลาอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน และได้รับการยกย่องชมเชย มีน้ำใจ เสียสละ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จจนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัด กระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง รวมทั้งมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ รวมทั้งประหยัด มัธยัสถ์และอดออม สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร โดยมีการวิเคราะห์ พัฒนา นำหลักสูตรไปใช้ ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับจุดประสงค์ มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลจากการบันทึกมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ข้าพเจ้ามีความสามารถในการเลือกใช้สื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ข้าพเจ้ามีแฟ้มสะสมผลงานคัดสรรที่เกี่ยวกับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และตนเองอย่างเป็นระบบ สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย อันได้แก่ การประชุมทางวิชาการ การอบรมการศึกษา เอกสารทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากสื่อ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากร การเผยแพร่เอกสาร สื่อ นวัตกรรม และการให้ความร่วมมือด้านวิชาการ จากการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณของครู อันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ และตั้งมั่นอยู่ในความสุจริต และยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ปฏิบัติตนให้สมกับเป็นข้าราชการที่ดี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มุ่งพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมิน เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่าน สวัสดีค่ะ